สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาลองเทสดู Panasonic นะครับ รุ่น อี เอช เจ็ดร้อย นะครับ รุ่นนี้จะเป็น สี่ ชั้นนะครับ ชั้นเทป ชั้น ซี ดี ชั้นแอม ชั้นปรีนะครับ ใส่กับลำโพงชุดโฮมนะครับของ Toshiba นะครับ เครื่องเป็นไบแอมนะตัวนี้ครับ แยกเบสกลางแหลมนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูแล้วกัน ตัวนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับ
สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมองหา หายไปเลย ไม่เคยหวนคืนมา หายไปนานกับการเวลา สบายดีหรือเปล่า เพื่อนเราไปถึงไหน อาจเจอพบเพื่อนใหม่ ถูกใจเหมือนในฝัน เพราะเวลาที่พาเราพบกัน แล้วเวลาก็พาเราจากกัน จะโทรก็ไม่โทรมา ไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี สบายดีหรือเปล่า เพื่อนเราไปถึงไหน อาจเจอพบเพื่อนใหม่ ถูกใจเหมือนในฝัน เพราะเวลาที่พาเรา
ปรับเบสได้สามระดับนะครับตัวนี้
แล้วเวลาก็พาเราจากกัน จะโทรก็ไม่โทรมา ไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี จะโทรก็ไม่โทรมา ไม่มี แม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี จะโทรก็ไม่โทรมา ไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า
ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าหากจะลืมกันไป